ป้องกันไตเสื่อมไตวายได้ด้วย แปด เทคนิคนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของไตเสื่อมไตวายไตเรื้อรังต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ หรือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็นโรคไตได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นเบาหวาน ไขมัน โรคเลือดจาง ไทรอยด์ ทาลัสซีเมีย กลุ่มที่เกี่ยวกับโรคเลือดเนี่ยต้องระวังเรื่องของการเป็นไตเสื่อมให้ดีด้วยนะคะ ลองมาฟังกันดูว่าแปด เทคนิคที่จะป้องกันไตเสื่อมไตวายไตเรื้อรังเนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการดื่มน้ำให้เพียงพอไตของเราเนี่ยต้องการน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยง ให้การกรองของเขามีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น คนที่ดื่มน้ำน้อยเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าปัสสาวะจะมีสีข้น หรือบางครั้งมีสีขุ่น นั่นแปลว่าไตเนี่ยค่อนข้างทำงานหนัก เพราะว่ากรองของเสียออกไปไม่ค่อยได้นะคะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ แปดถึงสิบ แก้ว หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวันนะคะ เทคนิคการดื่มน้ำให้ได้ปริมาณตามที่เรากำหนดก็คือ พยายามทยอยการดื่มน้ำตลอดทั้งวัน ไม่ใช่ดื่มทีเดียวเอื้อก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  แบบนั้นเนี่ยร่างกายออกทางปัสสาวะหมด เอาไปใช้ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องจัดเวลาของการดื่ม เช่น สอง ชั่วโมงดื่มที สอง ชั่วโมงดื่มที แบบนี้การดื่มน้ำให้ได้ แปดถึงสิบ แก้วต่อวันเนี่ยจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควรเลยนะคะ วิธีป้องกันข้อที่สองก็คือไม่กินอาหารที่มีรสเค็มจัดหรือว่าอาหารรสจัดอื่นๆนะคะ รสที่เป็นอันตรายมากที่สุดก็คือรสเค็มจัด แต่ไม่ได้แปลว่าอาหารรสจัดอื่นๆจะไม่มีอันตราย เค็มจัดเนี่ยจะค่อนข้างเต็มไปด้วยโซเดียม ซึ่งทำลายไตโดยตรงเลย ส่วนหวานจัดเปรี้ยวจัดหรือว่ามันจัดเนี่ยก็จะทำให้เลือดของเราข้น การที่เลือดของเราข้นเนี่ยไตก็จะทำงานหนักด้วยเช่นกันนะคะ ข้อที่สามก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีความมันค่อนข้างสูงอย่างเช่นเนื้อย่างติดมันนะคะ ปิ้งย่างต่างๆของทอดชุบแป้งทอดมันๆพวกนี้นะคะทำให้เลือดข้นหนืดแถมยังมีคอเลสเตอรอลในร่างกายสูงทำให้การกรองของไตเนี่ยทำได้ยาก เพราะว่าเต็มไปด้วยตะกอนของพวกไขมันตะกอนของพวกสิ่งสกปรกในหลอดเลือดนะคะ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายสม่ำเสมอ คนเราทุกคนต้องออกกำลังกายตามความเหมาะสมของร่างกายนะคะ วัยเด็กออกแบบหนึ่ง วัยผู้ใหญ่ออกแบบหนึ่ง วัยสูงอายุออกแบบหนึ่ง การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยทำให้ระบบเลือดในร่างกายเนี่ยหมุนเวียนสูบฉีดได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอวัยวะทุกส่วนก็จะได้รับเลือดที่ดีในการที่จะไปเลี้ยง ปลายมือปลายเท้าสมองเส้นประสาทเล็กๆต่างๆ จะได้รับเลือดทั่วถึงจากการที่เราออกกำลังกายแล้วมันเกิดการสูบฉีดร่างกายนะคะข้อที่ห้าก็คือควบคุมโรคประจำตัวของเราให้อยู่ในระดับที่มันไม่สูงเกินไป เช่น คนที่มีภาวะของเรื่องเบาหวานก็ต้องพยายามควบคุมน้ำตาล คนที่มีเรื่องของไขมันในเลือดสูงก็ต้องพยายามควบคุมในเรื่องของไขมัน การดูแลโรคพวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับมันเป็นระยะเวลานานแต่ว่ามันไม่กำเริบ มันก็จะถนอมไตของเราเนี่ยไปได้นานนะคะ ข้อหกนะคะก็คือการดูแลเรื่องของความเครียด เคยได้ยินไหมคะว่าเครียดลงไต ความเครียดเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากพอสมควร เพราะการที่เราเครียดปุ๊บเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวที่มาทำลายอวัยวะต่างๆ การที่เราสามารถควบคุมความเครียดได้หรือรู้จักผ่อนคลายกับสถานการณ์รอบตัวปัญหาในชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้สุขภาพและร่างกายสมองและจิตใจของเราดีขึ้นไปด้วยนะคะ ทุกปัญหาแก้ไขได้ต้องใช้เวลาและสมองสติปัญญาในการที่เราจะสามารถผ่านไปได้ทุกวิกฤตนะคะ
ข้อที่เจ็ดนะคะ
ก็คือการควบคุมดูแลน้ำหนักของเราให้อยู่ในเกณฑ์ ไม่อ้วนจนเกินไป ไม่ผอมจนเกินไปนะคะ การที่เรามีร่างกายมีสัดส่วนที่สมบูรณ์เนี่ยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงสมวัยสมส่วนนะคะ อย่าอ้วนเกินไป เพราะความอ้วนเนี่ยทำให้โรคตามมาอีกหลายโรค ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ของ บี เอ็ม ไอ ที่เขากำหนดนะคะ จะดีที่สุดเลยข้อที่แปดก็คือไม่ซื้อยามากินเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาชุด ยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบต่างๆ ยาชุดตามต่างจังหวัดเนี่ยอันตรายมาก ไม่รู้ที่มาที่ไป แถมคนขายก็ไม่ได้เป็นเภสัชกรด้วย อันนี้ต้องระวังให้ดี หรือว่าจะเป็นสมุนไพรยาต้มตามวัดตามวาต่างๆ ตามตลาดที่เขาว่าดี อันนี้ต้องระวังนะคะ มันอาจจะเห็นผลในระยะสั้นแต่ในระยะยาว มันทำลายไตของเราโดยตรงเลย แปดเทคนิคนี้ใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังได้อีกรอบนึง หรือมีคำถามใดๆคอมเมนต์ไว้ได้ การดูแลสุขภาพตามแบบแพทย์แผนไทย ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่สืบทอดมายาวนาน ฉะนั้นมันอยู่คู่กับชีวิตของคนไทยมานาน ศึกษาเรียนรู้และปรับพฤติกรรมเราให้เหมาะสม จะได้ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะคะ